สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ ที่สัญญาไว้นะครับ เราจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอล ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันนะฮะก็ตามที่บอกนะครับ เมื่อ คืนวันที่ 12 แล้วก็ 13 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ ซึ่งก็ตรงกับช่วงเช้ามืดวันที่ 13 นะฮะแล้วก็วันที่ 14 เช้ามืดนะฮะก็คือ12 เนี่ยเป็นฝั่งยุโรปนะ ช่วง ดึกๆนะครับ ซึ่งจะตรงกับเช้ามืด 13 นะครับ แล้วก็ คืนวันที่ 13เนี่ย ดึกๆทางฝั่งยุโรปนะฮะซึ่งจะตรงกับเช้ามืดประมาณสักตี 2 ตี 3ของบ้านเรานะฮะ 14 นั่นนะฮะว่าบ้านเรานี่เร็วกว่าทางฝั่งยุโรปอยู่ 6-7 ชั่วโมงนะครับ ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบนี้นะเป็นรอบแบ่งกลุ่ม ซึ่งมีทั้งหมด 32 ทีม 32 ทีมเนี่ยเขาจะแบ่งกลุ่มออกเป็นทั้งหมด 8 กลุ่มนะครับ กลุ่ม A กลุ่ม B กลุ่ม C กลุ่ม D กลุ่ม E กลุ่ม F กลุ่ม G กลุ่ม H ทั้งหมด 8 กลุ่ม กลุ่มละ 4 ทีมนะฮะ 8 กลุ่ม กลุ่มละ 4 ทีมก็คือ 8 4 32 ทีม รอบนี้คือรอบ 32 ทีม รอบแบ่งกลุ่มนะ ใน 8 กลุ่มเนี่ยมีกลุ่มละ 4 ทีมก็คือจะแข่งแบบพบกันหมดในกลุ่มเหย้าเยือนนะครับ ก็หมายถึงว่าในกลุ่มหนึ่งเนี่ยจะมีอยู่ 4 ทีมใช่ไหม4ทีมนี้ก็จะมีแข่งในบ้านของตัวเองอ่ะ3นัดไปแข่งในบ้านของคู่แข่งอีก3ทีมเนี่ย3นัดก็เป็น6นัด ผ่านไปแล้วเนี่ย5นัด ตอนนี้เป็นนัดสุดท้ายนะ วันที่ 12 ธันวากับ 13 ธันวาฝั่งยุโรปนะ เป็นนัดที่ 6 นัดสุดท้าย ก็จะ ทราบกันว่าใครจะได้เข้าไปเล่นในรอบต่อไปคือรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะ รอบ 16 ทีมสุดท้ายนี่เป็นรอบน็อกเอาท์นะ เป็นรอบน็อกเอาท์แล้ว ก็คือต้องจับคู่ชนกันและแข่งกันเหย้าเยือน ทีนี้เรามาว่ากันรอบ 8 ทีมสุดท้ายรอบ 32 ทีมสุดท้ายนี่ก่อน หรือว่ารอบ8 กลุ่มนี่นะ 8 กลุ่ม 32 ทีมนะ กลุ่มละ 4 ทีมเลยนะ ก็จะเอาอันดับ 1 กับอันดับ 2 นะ เข้าไปเล่นรอบสุดท้ายก็คือ 8 กลุ่ม อันดับ 1 กับอันดับ 2 ก็คือทั้งหมด 8 กลุ่ม ก็คือ 16 ทีมนะ อันดับ 1 กับอันดับ 2 ของ 8 กลุ่ม 6 ทีม อันดับ 3 นี่ไปเล่นยูโรปาลีก ส่วนอันดับ 4 นี่จะ ตกรอบไปเลยนะฮะก็คือไม่ได้เข้ารอบแล้วก็ไม่ได้ไปเล่นยูโรปาลีกนะฮะอันดับ 1 อันดับ 2 เข้าไปเล่นรอบ 16 ทีม นะฮะอันดับ 3 ก็ตกรอบนะฮะแต่ว่าจะตกไปเล่นยูโรปาลีกอันดับ 4 เนี่ยไม่ได้เล่นยูโรปาลีกเลยนะก็ตกรอบไปเลยนะครับมาสรุปกันดีกว่า กลุ่ม A นะฮะ FC โคเปนเฮเกน ชนะกาลาตาสราย1-0นะครับแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแพ้บาเยิร์นมิวนิก0-1นะครับกลุ่ม A นี่ก็ทีมที่จะผ่านเข้ารอบก็คือบาเยิร์นมิวนิกนะฮะ6นัด16คะแนนแล้วก็ FC โคเปนเฮเกน6นัดมี8คะแนนนะครับส่วนกาลาตาสรายไปเล่นยูโรปาลีกนะฮะ6นัดมี5คะแนนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกรอบครับ ตก ไม่ได้ไปเล่นยูโรปาลีกแล้วก็ ตกรอบ แบ่งกลุ่มนี้ด้วยนะฮะกาลาตาสรายก็ตกรอบนะแต่ได้ไปเล่นยูโรปาลีกนะฮะ สรุปว่าบาเยิร์นมิวนิกกับ FC โคเปนเฮเกนนะอันดับ1อันดับ2ได้เข้าไปเล่นในรอบ16ทีมสุดท้ายนะครับ อันนี้คือกลุ่ม A นะฮะ มากลุ่ม B นะฮะ ลองนะฮะ ชนะ ซีวิยา 2-1 นะครับ PSV ไอโฮเฟนชนะPSV ไอโฮเฟนเสมออาร์เซนอล1-1นะครับก็ อาร์เซนอลนี่ก็ไม่ได้มีผลอะไรเพราะว่าได้เข้ารอบอยู่แล้วในฐานะอันดับ1ของทีม อันดับ1ของกลุ่ม <laughs> ทีมอาร์เซนอลอันดับ1ของกลุ่มนะฮะอาร์เซนอลแล้วก็13คะแนนนะฮะอันนี้คือทั้งหมดนี่6นัดหมดแล้วนะฮะ อาร์เซนอล13คะแนน PSV ไอโฮเฟน9คะแนนฮะได้เข้าไปเล่นรอบ16ทีมนะฮะลองได้ไปเล่นยูโรปาลีกนะครับ มี8คะแนนอันดับ4ก็ซีวิยานะ มี2คะแนนนะครับ อาร์เซนอลกับ PSV ไอโฮเฟนเข้าไปเล่นรอบ16ทีมสุดท้ายนะฮะอันดับ1อันดับ2นะครับ กลุ่ม C นาโปลีชนะ SC บราก้า 2-0 นะครับแล้วก็ ยูเนียนเบอร์ลินแพ้ให้กับเรอัลมาดริด2-3นะครับกลุ่มนี้ก็เรอัลมาดริด นะฮะมี16มี18คะแนนนะครับแล้วก็นาโปลีมี10คะแนนนะครับโอ้โห แล้วก็ได้เข้าไปเล่นรอบ16ทีมสุดท้ายนะครับเรอัลมาดริดกับนาโปลีส่วน FC บราก้าไปเล่นยูโรปาลีก ยูเนียนเบอร์ลิน ตก นะ มี2คะแนนนะครับ FC บราก้ามี4คะแนนยูเนียนเบอร์ลินมี2คะแนนอ่ะ ไปเร็วหน่อยนะฮะ กลุ่ม D นะครับ FC ซันบวกแพ้ให้กับเบนฟิก้า1-3นะครับ อินเตอร์มิลานเสมอกับเรอัลโซซิดัด0-0นะครับซึ่งกลุ่มนี้เรอัลโซซิดัด มี12คะแนนอินเตอร์มิลานมี12คะแนนเช่นเดียวกันนะครับก็จูงมือเข้ารอบนะครับ เบนฟิก้ากับ FC ซันบวกตกรอบนะฮะ เบนฟิก้าไปเล่นยูโรปาลีกนะครับ ไปที่กลุ่ม E แล้วนะครับ E นะฮะ5แล้วนะฮะแอตเลติโกมาดริดชนะลาซิโอ2-0นะครับแล้วก็ เซลติก ชนะเฟเยนูร์ด2-1นะครับแล้วก็แอตเลติโกมาดริด14คะแนนลาซิโอ10คะแนนได้เข้ารอบถึงทีมสุดท้ายนะครับเฟเยนูร์ด กับเซลติกนะฮะเฟเยนูร์ด6คะแนนเซลติก4คะแนนนะฮะ ตกรอบนะฮะเฟเยนูร์ดไปเล่นยูโรปาลีกนะครับ กลุ่มต่อไปฮะกลุ่ม F ครับกลุ่ม F โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เสมอกับปารีสแซงต์แชร์แมง1-1นะครับ นิวคาสเซิลแพ้ให้กับเอซีมิลาน1-0นะครับโหเสียดายนะฮะ ก็โบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะฮะ11คะแนนปารีสแซงต์แชร์แมงอันดับ2 8คะแนนนะครับไปเล่นรอบ16ทีมสุดท้ายเอซีมิลานกับนิวคาสเซิลนะฮะเอซีมิลานมี8คะแนนนิวคาสเซิลมี5คะแนนนะฮะ ก็ตกรอบนะฮะแต่เอซีมิลานไปเล่นยูโรปาลีกครับ กลุ่ม G นะฮะกลุ่ม G A B C D E F G 7แล้วนะฮะFC คาร์ FC FK เกรวิสนาซูทรานะฮะ แพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้2-3 RB ไรป์ซิกชนะยังบอย2-1นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะ18คะแนนอันดับ1 RB ไลป์ซิก12คะแนนอันดับ2นะครับได้เข้ารอบ16ทีมสุดท้ายนะครับ แล้วก็ยังบอย4คะแนนอันดับ3แล้วก็ FK ซิลเฟนา ซูเบดา1คะแนน นะครับ ยังบอยกับ FK คาร์บดาซูเบดาตกรอบนะฮะแต่ว่ายังบอยได้ไปเล่น ยูโรปาลีกนะครับแมนซิตี้กับไลป์ซิกเข้ารอบ16ทีมสุดท้ายนะครับ กลุ่มสุดท้ายแล้วกลุ่มนี้กลุ่มH กลุ่ม H และกลุ่ม H แล้วก็ FC ปอร์โต ชนะ ชัคเตอร์โดเนต 5-3 นะครับแล้วก็ โรยัลอันเวิร์ป ชนะบาร์เซโลนา2ประตูต่อ3-2นะครับโรยัลอันเวิร์ปชนะบาร์เซโลนา3-2ก็บาร์เซโลนาก็ อันดับ1นะฮะ12คะแนน FC ปอร์โต12คะแนนนะครับอันดับ2เข้ารอบ16ทีมสุดท้ายชัคเตอร์โดเนต9คะแนนตกรอบนะฮะได้ไปเล่นยูโรปาลีกนะฮะ แล้วก็โรยัลอันเวิร์ปก็ตกรอบนะฮะ มีอยู่3คะแนนนะครับชัคเตอร์โดเนตมี9นะฮะโรยัลอันเวิร์ปมี3คะแนนนะครับก็จบกันนะฮะสำหรับ รอบ32ทีมหรือว่ารอบแบ่งกลุ่มนะฮะ8กลุ่มนี่ทีมเข้ารอบก็มี16ทีมทีมตกรอบ16ทีมนะครับทีมเข้ารอบก็ไปเล่นรอบ ต่อไปคือรอบน็อกเอาท์เย้าเยือนกันเจอกันนะฮะเย้าเยือนกัน2แมตช์นะฮะระหว่างจับคู่ชนกันนะฮะเขาจะมีการจับฉลากประกบคู่กันวันที่18ธันวาคมนี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ